In the streets, every freak out, singing like, singing like, party like.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้ และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมาอยู่กันกับรายการรีวิวไปเรื่อยเองนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะก็มีพัสดุชิ้นหนึ่งนะคะทุกคนจาก Signo Esport นะคะทุกคนเขาได้ส่งมาให้บุ๋มรีวิวอีกแล้วนะคะซึ่ง Signo นี่บอกเลยว่าเป็นสปอนเซอร์ที่แบบอยู่กับเรามาอย่างนานนะคะทุกคนแล้วเขามีแบบว่าสินค้าอะไรใหม่ๆเขาก็ส่งมาให้บุ๋มรีวิวก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มาดูกันนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวบุ๋มขอแกะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนคือกล้องมันอาจจะไม่ได้สลับมุมเยอะนะคะเพราะว่าบุ๋มมีกล้องตัวเดียวเนาะ แต่แต่แต่ นี่เลยค่ะทุกคนมันก็คือสิ่งนี้นะคะนี่เดี๋ยวเราจะทำการแกะออกมาเลยดีกว่านะคะทุกคนน่าจะเป็นเมาส์นะคะสาม สอง หนึ่งอือหือ อือหือ นี่ค่ะทุกคน มันก็คือเมาส์จริงๆด้วยนะคะทุกคนเป็นเมาส์ตัวใหม่จากทาง Signo เลยนะคะนี่ข้างหน้านะคะรับประกันสองปีด้วยโอ้โหการรับประกันของเขานี่คือแบบอย่างสุดยอดแล้วนี่ก็คือสเปคด้านหลังนะคะทุกคน ฮ่าฮะประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า เมาส์ตัวนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่า gm เก้าห้าหนึ่ง นะคะ Navona หรอ เก้าห้าหนึ่ง Navona นะคะเป็น Macro Gaming Mouse นะคะทุกคนนี่เลยหน้าตาของเขานี่คะเปิดออกมาโอ้โห อุ้ยบุ๋มอยากได้เมาส์ลักษณะแบบนี้พอดีเลยโอ้ my god โอเคก็จะเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวบุ๋มมาก่อนก็ภายในนะคะก็จะมีเป็นบัตรรับประกันนะคะทุกคนให้เขียนชื่อที่อยู่อะไรก็ตามของเราแล้วก็ยื่นลงในกล่องไปรษณีย์นะคะทุกคนไม่ต้องติดสแตมป์นะอันนี้อืมเป็นประกันของเขานะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นเป็นแบบเหมือนคู่มือการใช้งานนะคะทุกคนนี่เลยว่าปุ่มนี้ทำอะไรได้บ้างเซต macro ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนโอเคแล้วก็นี่ก็เป็นสติกเกอร์ Signo นะคะ <laughs> โอเคต่อไปตัวกล่องหมดแล้วใช่ไหมอ่าหมดแล้ววางไว้นะคะมาดูกันที่ตัวเมาส์กันดีกว่านะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นลักษณะของเมาส์ของเรานั่นเองนะคะนี่เลยด้านข้างก็จะเป็นลวดลายแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังไม่ใช่หลังสิด้านล่างเออก็จะมีที่กันลื่นตรงนี้ด้วย อ่านี่เลยนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นแจ็คแล้วก็มีสายเป็นสายถักพร้อมกับที่กรองสัญญาณด้วยนะคะทุกคนนี่ตรงนี้เลยอ่าเป็นไง นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวให้ฟังเสียง สัมผัสดีนะบุ๋มชอบนะคะทุกคน โอ้ ว้าว เยี่ยมไปเลย โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวบุ๋มเสียบไฟให้ทุกคนดูเลยดีกว่านะคะ นี่ค่ะทุกคนเสียบเสร็จเรียบร้อย อันนี้บุ๋มไปเสียบมาจากคอมเลยนะ ก็จะเป็นไฟขึ้นลักษณะประมาณนี้นะคะ นี่ เป็นไงอย่างแจ่มนะคะทุกคน แล้วก็เมาส์ตัวนี้นะคะ ทุกคนเขาบอกว่า มีไฟทั้งหมด เจ็ด โหมดนะคะ แล้วก็มี ดี พี ไอ นะคะทุกคนหรือว่าความเร็วเมาส์สูงสุดที่ หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ กันเลยทีเดียวนะคะทุกคน อันนี้เขารับประกันว่าคลิกได้มากกว่า สิบ ล้านครั้งนะคะ <laughs> โอ้ my god เขาจะไปคลิกถึง สิบ ล้านครั้งใช่ไหม โอเค นี่ก็จะเป็นสเปคด้านหลังเลยคร่าวๆนะคะ แล้วก็มีที่สำหรับดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะคะทุกคน หรือว่าเป็นโปรแกรมที่เราแบบสามารถเซต macro ได้อะไรอย่างนี้ได้นะคะสำหรับปุ่มเปลี่ยนไฟนะคะทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นหรือเปล่านี่ปึ๊บ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนโหมดไฟนะคะ เห็นไหม ไปอีก โอ้ อันนี้ อันนี้ปิดเหรอ <laughs> ไปสิ โอ้ นี่สีแดง อ่า นี่เป็นสีออกแบบว่า อาร์ จี บี นะคะ โอ้ อาจจะไม่ค่อยโฟกัส ฮัลโหล โฟกัสสิ ปึ๊บ ไปอีกโหมดนึง โอ้ อันนี้มันเหมือนแบบค่อยๆ fade ขึ้นนะคะทุกคนนี่ โอเค ต่อไป สีนี้เอออันนี้เป็นแบบว่าเหมือนไปฝั่งนี้นะคะ เปลี่ยนสีไปเรื่อย ต่อไปอีก อ่า อันนี้เป็นแบบ พี่พับพี่พับนะคะทุกคน <laughs> พี่จะเรียกว่ายังไงดี อันนี้ก็สวยนะ อู้ นี่เป็นเหมือนแบบวิ่งนะคะทุกคน วิ่งไปรอบๆเมาส์ เออ ไปต่อ อ้าว หมดแล้ว โอเค มีทั้งหมด เจ็ด โหมดประมาณนี้เลยนะคะทุกคน อ่า โอเค อืม ถือว่าใช้ได้นะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะ ใกล้ๆกันกับปุ่มที่ปรับปุ่มไฟก็จะเป็นปุ่มไว้ปรับ ดี พี ไอ นั่นเองหรือว่าความเร็วเมาส์นั่นเองนะคะทุกคน โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน อืมเอ้ยบุ๋มลืมไปนิดนึงนะคะทุกคนก็คือมันจะมีปุ่ม forward กับ backward ด้วยนะคะทุกคนด้านข้างตรงนี้ อ่าฮะ ก็คือปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มนี้นั่นเองนะคะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะคะ ทุกคนก็สามารถไปสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee Lazada อะไรอย่างนี้ หรือว่าตาม Advice อะไรต่างๆก็มีเหมือนกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อุ้ย